กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
แต่นี่มันไม่ใช่คลองนี่มันเป็นซอยล้างแถมมีหลุมศพอยู่ข้างๆด้วยแล้วทำไมพี่ตัวเรืองแสงเนี่ย
คิดว่าพี่ไอน่าจะอาบบ่อนี้เกินไปนะ
สงสัยขี้ใครผมหายหมด เอาแล้วสวัสดีทุกคนนะครับไอจากช่อง LaKinKon นะ
และผมอีกจากช่อง LaKinKon
ก่อนที่จะไปเริ่มนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกปุ่มที่มันมียกเว้นปุ่ม dislike ไม่ต้องกดมันนะครับขอบคุณครับ
อ๋อดูแล้วทำไมพี่ไอตัวเรืองแสงเพราะพี่ไอเปิดไฟฉาย
อ๋อตอนแรกก็คิดว่าหล่อหล่อเกินหล่อเกินฮะ แล้วแล้ววันนี้รู้สึกว่าจะมีเครื่องปั่นไฟ คือเกมนี้นะเราก็ต้องอยู่ให้รอดในตอนกลางคืนนะฮะอิดอิด
เฮ้ยพี่ไอตัวอะไรเนี่ย Squid Game ไอ Squid Game ไอ Squid
Squid Game
หรือว่าอันนั้นคน
แป๊บแป๊บนึงนะคือผมผมผมขอ
ไอคน
ผมขอโทษอ้าวอ้าวผมกลายเป็นเจสันเฉยเลย
อะ
Squid Game พี่บอกแล้ว
เฮ้ยพี่ไอไอเจ้าตัวมันเข้ามาในทางตันอิดตอนนี้กำลังอยู่นี่
เอ้ยเอ้ย พี่
เฮ้ยไอเจ้าไอ Squid Game
ยิ้ม อิดพี่เห็นอีกแล้วมานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้
เอ้ยทำไมถูกไล่ล่ะ
มาทางนี้สิอิด มาทางนี้ อิด เรียบร้อย
เดี๋ยวให้ใช้ skill อะไรเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบถ้าเราตายแล้วเราจะได้เป็นตัวนั้นอ๋อ
เห็นไหม Squid Game ของแท้เลยอิด
อินมาแล้วพี่ไอ
เอ้ยอิดเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะอิด
เฮ้ย เฮ้ยไม่เจอเลยอ่ะ
ระฆังเนี่ยนะ มีระฆังด้วย
เดี๋ยวอินไม่รู้ว่านั่นคือพี่ไอ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยเลยเมื่อกี้ค่ายใช่ไหมเดี๋ยวต่อยเลยเดี๋ยวต่อย
ไอ ไอ ไอตูดหมึกไอตูดหมึก
ต่อยต่อยต่อยเลย
ไอตูดหมึกอือไอตูดหมึกอ่า
เออ
อ้าว
ตายเลยเหรอ
อิดคิดว่าจะมีคนรอดจากฝีมือเราไหมอิด
ไม่คือกระบะซิ่งนะพี่ไอ
เฮ้ยมีคนรอดตั้งสองคนนะอิด
เฮ้ยทำไมเขาเก่งขนาดนี้
อิดนี่เราถูกว้ามาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
อีคิดว่าเราว้ามาที่วอลเปเปอร์กระดูกงูนี่
วอลเปเปอร์กระดูก สวัสดีฮะเราอิดเราเปิดไฟฉายก่อนเราเปิดไฟฉายก่อน
โอเคอีจะเปิดตู้ตู้สนิมเคลอะซึ่งมันเปิดยากมากอะ
ตามมาแล้วอิดหยุดไปอยู่กับวอลเปเปอร์งงๆได้แล้วแล้วรีบตามมาจะพูดรู้สึกกลัวจริงๆเลยนะกลิ่นพวกนี้มันเหม็นมากๆใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
มันน่าจะเป็นขี้หมาที่ถูกหมักหมมมาหลายปีนะ
อิดอิดมาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนเราจะต้องอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วจะได้ตัวเรืองแสง
<laughs>
ตัวเราเรืองแสงมากแล้วไม่กลัวฆาตกรแล้วเพื่อน
ไอ้ขี้นี่
ตัวเราเรืองแสง มาเร็วมาเร็วอ้าอย่าปิดประตู
อย่า
เปิดเปิดเปิด
เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง
ใช่ใช่ใช่หรอใช่หรอใช่หรอ
ใช่มันอยู่ด้านหลังไอ้ไอ้ไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุกไปทางเดิมไอ้จุกไปทางเดิม
เร็ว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  ทำไมผมตายตอนแรกเลยอะ
พี่มาดู spectator อีซะ
โอเคอิดอยู่ไหนตอนนี้นะฮะอิดอิดอยู่คนเดียวอิดทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ้ย
นั่นเพื่อนเพื่อนปิดประตูไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อน ยังไม่ตาย
ฆาตกรฆ่ามาได้ได้นะฆาตกร
เฮ้ยยังไม่ตายไม่ตายเนี่ย
นี่นะฮะโฉมหน้าของฆาตกรโรคจิตเออปั๊บมันมันมันเขียนว่าอะไรเนี่ย you are a shower เหรอ
พี่ไอเป็นฆาตกร
ไม่อิดเขาบอกว่าพี่อาบน้ำสะอาด เขาบอกว่าพี่อาบน้ำสะอาดที่สุดพี่ไม่ใช่ฆาตกรอีด
อีจะหนีก่อนได้ไหมเนี่ยหนีทันไหม
แป๊บเกิดเกิดอะไรขึ้นอ้าวอยู่ดีๆมันก็สิบสี่ สิบสามนี่คืออะไรเนี่ย
ก็พี่เป็นฆาตกรไง
ไม่พี่อาบน้ำสะอาดพี่เลยได้รับรางวัลต่างหากฆาตกรอะไรล่ะ
ฆาตกร ฆาต ฆาตกรอาบน้ำดีไง
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเจ้าหนูมีใครอยากอาบน้ำไหมเอ้ยเจ้าหนู อยากอาบน้ำกันไหมล่ะลุงจะอาบน้ำให้ทุกคนเองนะเออตอนนี้เจ้าหนูเจ้าหนูหายไปไหนแล้วล่ะลุงไม่เห็นเลยอ่ะ สวัสดีเจ้าหนูเจ้าหนูอยู่ในนี้หรือเปล่าเออเจ้าหนูไม่อยู่เหรอ หนูอยู่ไหนลุงลุงจะวิ่งไปหาแล้วน่ะลุงไม่เห็นหนูเลยอ่ะเออ ลุงหนูอยู่ล็อกเกอร์นี้หรือเปล่าล่ะ หนูโอ้โหล็อกเกอร์มันเปิดยากมาก ไอ้ตูดมึงไอ้อิดอิดอยู่ล็อกเกอร์นี่ <laughs> แตกแตก เอาแป๊บนึงนะอิดอิดอยู่ในล็อกเกอร์นี้หรือเปล่าโอ้เย่
โอ้เย่
เจ้าหนูอยากอาบน้ำกับลุงไหมล่ะ
โอ้เย่โอ้เย่
ตอบ
โอ้เย่
ตอบมาตอบมา
โอ้เย่ โอ้ ไม่อาบครับไม่อยากอาบน้ำด้วยแล้วครับไม่อยากได้ผมอาบน้ำทุกวันครับผมจะอาบน้ำสะอาดครับ
อ๋ออาบน้ำสะอาดงั้นเดี๋ยวลุงปล่อยไป
อ้าวอ้าวอาบน้ำสะอาด
อ่าหนูหนูอาบน้ำไม่สะอาดสินะหนูอาบน้ำไม่สะอาดก็ตายซะ เออตายไปเลยไอ้พวกอาบน้ำไม่สะอาดอ้าวหนูอาบน้ำโชว์ลุงหน่อยสิอ้าวหนูหายไปแล้ว โอ้โหเหมาที เหมาทีหมดตู้ครับแป๊บหนึ่งอันนี้คือปุ่มอะไรเนี่ยลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันแอบอยู่ในนี่อยู่หรือเปล่าลุงก็อยากรู้นะว่าอ่ามันมีคนแน่ๆเลยอ่ะ มีคนแน่ๆเลยไอ้ตูดมึก <laughs> ไอ้พวกไม่ชอบอาบน้ำ ไอ้โอ้โหโดดโดนสตัน บางอาจสตันลุงอ่ะ
ไม่ต้อง
ลงไปนอนเป็นกบ
ไม่ต้องมาหาหนูนะหนูอาบน้ำทุกวันหนูแอบล็อกเกอร์อีกทีหนึ่ง
หนูหนูรู้ไหมว่าคนที่อาบน้ำทุกวันน่ะจะตัวผิวใสเหมือนลุงน่ะ
ลุงนี่ขี้เหม็นเลยแหละ
โอ้มันเหลืออีกไม่กี่นาทีมันก็จะเช้าแล้วลุงจะจับทุกคนมาอาบน้ำไม่ได้เลยมีดของลุงมันอาบน้ำดีเด่นนะหนูหนูหายไปไหน
มีดลุงเปื้อนเลือด
เห็นไหมมีดลุงขัดอย่างสะอาดหนูต้องมาอาบน้ำนะเข้าใจไหมแต่หนูไม่อาบน้ำเนี่ยหนูจะไม่มีสุขภาพที่ดีนะถ้าหนูไม่มีสุขภาพที่ดีหนูก็จะป่วยง่ายนะ
หนูไม่คิดจะอาบน้ำหรอกลุง
เอ้ยเจ้าหนูยืนอยู่ตรงนั้น
เอ้ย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 
หนูหนูเป็นคนที่ชอบอาบน้ำหรือเปล่าล่ะ
ชอบอาบน้ำมากครับผมอาบน้ำวันละหนึ่งร้อยล้านครั้งครับ
หนูมากับลุงหนูมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นลุงจะฟันทิ้ง
เออหนูหนูไม่อยากไปครับเดี๋ยวหนูไปทางลุงก็ได้ครับเดี๋ยวหนูไปทางลุงเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูกลับ เดี๋ยวหนู
ตามลุงมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหนูกลับ
แล้วนะ
เดี๋ยวหนูกลับ
หนูมานี่ลุงจะพามาอาบน้ำ นี่
หนูกลับแล้วหนูกลับหนูก็กลับครับ
ทางนี้ทางนี้ไม่ งั้นหนูไม่ฟังเองนะ hyper speed ลุง speed เออ ตายไปซะหนูน้อย ไม่ยอมมาอาบน้ำกับลุงเองนะ
อ่ะไอพี
งั้นเด็กๆที่เหลือล่ะ อิดอิดช่วยดูให้ซิว่าเด็กๆที่เหลือมันอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่ลุงไม่ ไม่ไม่บอกหรอก
หนูลุงเดินจะเป็นตะคริวอยู่แล้วเนี่ยบอกลุงหน่อยสิว่าเด็กๆหายไปไหนอ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะบอก
สรุปมีกี่ลุงกันแน่เนี่ย
ตอนตอนนี้มีเด็กคนหนึ่งอยู่ใต้ท่อระบายน้ำมีเด็กคนหนึ่งอยู่
เฮ้ย ผม ผม
เอ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอคน
เฮ้ย เอาแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ ทำทำไมอันอันนี้มันมีนี่ขวางอยู่ไอ้ตูดมึก พี่
มันมีอะไรขวางอยู่เหรอ
มีรั้วเนี่ย
แล้วมันแล้วเขาเข้าไปได้ไงอะ
ไม่รู้สิคงคงจะต้องหาทางเข้าอีกทางอ้าว อ้าวเวลาหมดแล้ว เกิดเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เหรอพี่ได้เห็นอิดอิดแบบกรีดกับฆาตกรอะไรสักอย่างแล้วก็มีลุงชอบอาบน้ำอ่ะ
หลับเมื่อกี้ หลับเมื่อกี้ค่ะอีกที
พี่ไม่ได้ฆ่าอะไรเลยเจ้าปุ๊ดยืนยัน
อีกจับ
พี่ไอไม่ได้ฆ่าเลย
ตุ๊กจังบอกเลยว่าพี่ไอฆ่าอิดกลางสี่แยกไฟแดง
มีด้วยเหรอแถวนี้มันไม่มีไฟแดงที่ ที่นี่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยอิดมาอาบน้ำกันเร็ว
ไม่คิดว่าเราเราจะต้องเออนี่โรงพยาบาลล้างครับ
เออโรงพยาบาลร้างก็โรงพยาบาลร้างแต่โรงพยาบาลร้างมันต้องมีห้องอาบน้ำสินะ
พี่ไอฆาตกรมันมาหาอิดแล้วอิดเกือบตายแต่ไม่ตาย
อ้าวโอ้โอ้ <laughs> อิดอิดขอบคุณที่จุกไปทางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจุกไปทางนี้เมื่อกี้ผมเห็นอิดจังๆเลยอิดอยู่ตรงเคาน์เตอร์
อิดตาย แล้วมันเป็นฆาตกรคนเดียวกันกับที่ตายครั้งแรก
มันมันกดลิฟต์ได้เหรอ อ้าวอ้าวอ้าวแป๊บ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 
เฮ้ยมันกดได้มันกดได้
อ้าว อ้าวเปิดไม่ได้
กดอีกทีสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมานะ เออรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ้าวเปิดไม่ได้งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเราไปห้องนี้กันดีกว่า
ตอนนี้ฆาตกรอยู่บนหลังคา
โอ้ยตกตกใจอันอันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อน
ตอนตอนนี้ฆาตกรอยู่บนหลังคาพี่ไอ
หลังคาเหรอ
ใช่หลังคาฆาตกรอยู่บนหลังคาอย่าไป
งั้นงั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่หลังคาสินะตรงนี้ก็เป็นห้องใต้บันไดฉะนั้นเราก็ไม่ควรไปอยู่บนหลังคาเราควรอยู่ด้านล่างฮะฉะนั้นลิฟต์ลิฟต์ก็ไม่มีให้กดนะเนี่ยแล้วเราจะออกจากโรงพยาบาลบ้านี่ไปทางไหนเนี่ย อึ๊บตรงนี้มีห้องดื่มกาแฟอิดคิดว่าเราควรมานั่งพักดื่มกาแฟไหม
ตอนนี้กำลังเฮ้ยพี่ไอ มันอยู่แถวๆพี่ไอ
ใช่เหรอ ใช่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 โอเคปิดปิดประตูอัดหน้าฆาตกรโอ้มันมัน โอ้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 ยนี่นี่นี่ ฆาตกรต่อยกันต่อยกันโอ้โอ้จุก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  ไอ้ฆาตกร ฆาตกร โรคจิต แน่ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
ฆาตกรปวดหัว
คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอ
ฆาตกรปวดหัว
ฆาตกรฆาตกรเลิกตามได้แล้วเพื่อนเลิกตามได้ละเลิกตามได้ละ บอกว่าเลิกตามได้แล้ว แน่ฮันแน่
จุ๊บ
ฮันแน่
สองนาที
ฮันแน่ฮันแน่เก่งเหรอเก่งเหรอเพื่อนเก่งเหรอเก่งเหรอโอ้โหตาย ตาย ไม่เหลือซาก
พี่ไอ
อะไรเหรอ
ทำไมครั้งนั้นพี่ไอจูฆาตกรเก่งจังอะ
เพราะพี่ใส่แว่นออฟตัสออฟตัสซีโร่ช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคอมหน้าจอมือถือหรือหน้าจออื่นๆอะไรก็ได้ที่มันปล่อยแสงสีฟ้าทนทานด้วยวัสดุคุณภาพไม่ว่าจะเป็นบิดไม่งอขาไม่หักโยนจากชั้นสองของบ้านก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่สนใจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ โอ้จุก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 เห็นไหมผมใส่แว่นออฟตัสแล้วสายตาดีไงล่ะ
ใช่สายตาด
สายีตาดี แว่นออฟตัสเขาจะเสียชื่อไหมเนี่ยเอาแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคลิปนี้นะฮะจะจบไปสาม สอง หนึ่ง